ว่า Coalition Agreement หรือ MOA Memorandum of Agreement เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองที่เข้าร่วมรัฐบาล ใช้เป็นกรอบในการทำงาน และกำหนดทิศทางนโยบายของประเทศ แต่เมื่อสสชัยชนะชี้ให้เห็นว่า เมื่อหยิบนโยบายปกน้ำเงินมาอ่าน กลับพบว่านโยบายสำคัญตาม MOA ที่ตกลงกันไว้นั้น กลับไม่มีสักข้อเดียว นี่คือสัญญาณอันตรายครับพี่น้อง ในทางทฤษฎีการเมือง นี่อาจสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ลงรอยกัน หรือข้อขัดแย้งเชิงผลประโยชน์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งอาจทำให้ข้อตกลงเบื้องต้น ถูกกลืนหายไปในกระบวนการจัดทำนโยบายจริง หรืออาจเป็นไปได้ว่า ข้อตกลงเหล่านั้นเป็นเพียงวาทศิลป์เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้โดยไม่ติดขัดในระยะแรก อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การเปรียบเทียบรัฐบาล